สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะมาทำเมนูสเต็กเนื้อจากเต้าหู้ วัตถุดิบหลักของเราก็คือเต้าหู้ค่ะ มาทำเนื้อสเต็กกันจ้า ใส่เต้าหู้ขาวลงไป น้องหมูใช้เต้าหู้ขาวแข็งนะจ๊ะ ใส่เห็ดนางฟ้าจ้า แป้งสาลีอเนกประสงค์ ไข่ไก่ กระเทียม เกลือป่น พริกไทยดำบด และน้ำตาลทรายฮาล์ฟแคลอรี่จ้า เนื้อสเต็กของเราก็ปั่นได้แล้ว ต่อไปจะเอามาย่างจ้า ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะจ๊ะ และเอาตัวเนื้อสเต็กขึ้นมาจ้า จัดเป็นเนื้อทรงสเต็กตามที่เราชอบนะ แล้วใส่ลงไปย่างจ้า ระหว่างรอให้อีกด้านหนึ่งสุกเราทาซอสบาร์บีคิวลงไปจ้า สเต็กเนื้อจากเต้าหู้ของเราก็เสร็จแล้ว ต่อไปไปจัดเสิร์ฟกันจ้า เสร็จแล้วจ้า สเต็กเนื้อจากเต้าหู้